อ่าครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการ Export ตัว Particle นะครับสำหรับตัว Arnold Proxy นะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้ลองทำเป็นอ่า Particle ง่ายๆ โปรเจกต์หนึ่งนะครับ วิธีการ Export Attribute นะครับที่จะเอาเข้า Maya ได้นะครับสำหรับตัว Particle มีอยู่ สามสี่ ตัวครับ มี velocity แล้วก็มี pscale ครับ แล้วก็มี color ครับ แล้วก็ attribute อื่นๆครับที่เราจะเอาเข้าไป แต่ว่ากรณีนี้ผมจะสอนแค่ สาม ตัวนี้นะครับ pscale เอ่อ pscale สำหรับไซส์นะครับ ไซส์ของ particle แล้วก็มี color ครับ สี velocity ครับ เอาไว้เล่น motion blur นะครับ วิธีการ export นะครับ จะคล้ายคลึงกันกับตัวของตัวของ geometry เลยนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับ ผมจะทำการ copy copy ไฟล์สุดท้ายครับ final look หรือว่า path นะครับ ที่เราจบงานออกมา แล้วก็สร้าง geometry ครับ เดี๋ยวผมสร้างใหม่ก็ได้ สร้าง geometry ขึ้นมา แล้วก็ข้างในนะครับ object merge นะครับ browse ไฟล์ path ของเรามาครับ ว่าเราจะ export อะไร แบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เช็ค motion blur ครับ ว่ามีไหม velocity มี v นะครับ มาเช็คตรง visualize มี v นะครับ ตรง visualize จากนั้นตั้งชื่อครับ particle export นั้นตรง Arnold ครับ ตรงแถบ Arnold มาที่ motion blur ติ๊กเปิด motion blur ด้วยนะครับ แบบนี้สำหรับ velocity นะครับ แล้วก็สร้าง Loft Network นี่เป็น Arnold ครับ Arnold Export จากนั้นสร้าง Arnold ครับ สร้างตัวเดิมเลยครับ Arnold ตรง Camera ไม่เกี่ยวครับ Candidate ครับ เอาออก เรามาตรง Front Object ครับ ให้เลือกไปที่ Geometry ที่เราจะ Export นะครับ อย่างอย่างอันนี้ผมจะเป็น Particle Export เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อเป็น ass Particle Export แล้วกัน จะได้ดูง่ายนะครับ ว่าเราจะ import ass เข้ามาตรงนี้ นี่นะครับ จากนั้นแถบ Property มาที่ Motion Blur ติ๊ก Motion Blur ครับ แค่นี้เลย แท็บ Archive ครับ เหมือนเดิม ว่ากดติ๊กถูกตรงนี้ครับ แล้วก็ browse file ครับ ว่าเราจะ export ไปที่ไหน ผมจะ export ไปที่ ass export แล้วก็เป็นชื่อ node ครับ แล้วก็ชื่อ node แล้วก็ dollar f four dot ass แล้วก็ผมจะเอา camera กับ light ออก จากนั้นนะครับตรง frame range ผมเลือกไปที่ frame range นะครับ Export ตั้งแต่เฟรม เก้าสิบ นะครับ จนถึง หนึ่งร้อย เอา เก้า เก้าสิบห้า ดีกว่า เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นตั้งชื่อ node ครับ เป็น Particle Export จากนั้นนะครับ Export ได้เลยนะ เดี๋ยวผมลอง Export ก่อน แล้วเดี๋ยวลองลองมาดูทีละค่านะครับ เอา velocity ก่อน อ่ะโอเคครับ จากนั้นเปิด Maya ครับ เดี๋ยวผมจะทำการ new scene ใหม่ Ctrl N นะครับ แล้วก็ Don't save ผมตั้งไว้ที่เฟรม เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อย วิธีการ import particle เข้ามานะครับ มาที่ Arnold Stand in นะครับ แล้วก็ตรงผ่านนะครับ browse ไฟล์ของเราเข้ามา ผมจะอยู่ที่ export particle นี่ครับ เก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อย กด use file sequence ครับ จากนั้นนะครับ ผมจะลอง render ดู เห็นไหมฮะว่าตอนนี้นะครับ particle ของผมเนี่ย ได้เข้ามาอยู่ใน Maya แล้วนะครับ render ด้วย Arnold ผมจะลองเปิด motion blur นะครับ ผมเซฟภาพนี้ไว้ก่อน ตอนนี้เราเอามี velocity แล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิด motion blur ดู จากนั้นกด render ครับ สังเกตเห็นว่าตอนนี้ particle เรานะครับ มี motion blur แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้มี แต่ว่าอย่างที่ อย่างที่บอกครับ มันอาจจะยังน้อยอยู่ ฉะนั้นเราต้องไปคูณเพิ่มนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่อง pscale pscale นะครับ pscale เนี่ยก็ให้เราสร้าง pscale ขึ้นมาเลยครับ attribute random ก็ได้ครับ แล้วผมก็ random attribute pscale แล้วก็เปลี่ยนเป็น custom ramp ครับ แล้วก็เปิด min กับ max ด้วย ผมเปลี่ยน dimension เป็น หนึ่ง นะครับ เป็น float จากนั้นผมลอง ผมลอง export ดู pscale หนึ่ง น่าจะใหญ่มากๆเลย แต่ผมลองแค่เฟรมเดียวนะครับ เฟรม เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า ถึง เก้าสิบห้า โอเค กลับมาที่ Maya ครับ ผมจะไปที่เฟรม เก้าสิบห้า จากนั้นกด reload ครับ ลอง render อีกที สังเกตเห็นว่า pscale หนึ่งเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็อันนี้นะครับผมปรับให้รู้นะครับผมว่า ว่าตัว Arnold Proxy เนี่ยมันทำงานกับ pscale นะครับ ซึ่งตอนเรา Export เนี่ยเราต้องเราต้องกะ pscale ด้วยนะครับ ว่าเราจะ Export pscale เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ผมจะบอกให้รู้ว่าก่อนที่เราจะ Export มาเนี่ย เราต้องเช็คเรื่อง pscale นะครับใน Houdini ให้ดีๆนะครับ ถ้า pscale ยิ่งเล็กนะครับ สมมติว่าผมคูณลดเข้าไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ มาดูตรง parameter นะครับ spreadsheet pscale เมื่อกี้มันเป็น show show all นะครับ ผมกดไปที่ hide all นะครับ แล้วก็คลิกอีกทีหนึ่ง เปิดแค่ pscale ขึ้นมา จะเห็นว่า range ของมันนะครับ จะอยู่ที่อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ จนถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราเป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เนี่ย range มันจะอยู่ที่ หนึ่ง นะครับ จน ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เราก็จะทำการลดมัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่คือไซส์ใหญ่สุดคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็จะถูก random จากนั้นลอง Export ใหม่ โอเค กลับมาที่ Maya ครับ ลอง reload ดู ผมเซฟภาพนี้ไว้ก่อนนะฮะ ลอง refresh ครับ สังเกตว่ายิ่งเราลดนะครับ pscale pscale ในใน Maya เนี่ยก็จะยิ่งเล็กลงตามนะครับ คือมันจะอิงค่า pscale ใน Houdini นั่นเองนะครับ point ที่ผมอยากจะบอก ซึ่งไฟล์นี้นะครับ ผมได้ทำการ set pscale ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะ export มา คือตรงนี้ นี่ครับ ผมได้ทำการ set pscale เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมลอง export มาเลยอันนี้ครับคือ pscale ที่ผมใช้งานนะครับผม ผมจะเซฟภาพนี้ไว้นะครับ ต่อไปเรื่องของสีหรือเรื่องของ color นะครับ เรื่องสุดท้ายก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ สร้าง Chop Network ขึ้นมา แล้วก็เป็น Arnold Color ก็ได้ครับ Arnold Color เข้ามาข้างในครับ สร้าง Standard Surface Arno Arno Arnold Shade Network นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Arnold Color ข้างในนะครับ สร้าง Standard Surface ขึ้นมา ตรง More ครับ คลิกซ้ายครับ ไปที่ Shader แล้วก็ออก Shader ครับ สร้างโหนดนะครับ ที่ชื่อว่า User Color Data อาร์ จี บี ครับ User Data อาร์ จี บี Attribute ครับ ใส่ Cd เข้าไป ตรง More ครับ กด อาร์ จี บี คลิกซ้ายที่ More ครับ ไปที่ Base Color แล้วก็เอา Color ออกไป แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มาที่ Geometry ของเรานะครับ ตรง Render ใส่ Shade นะครับ Browse File ให้เรียบร้อย Browse File Shade ของเรานะครับ Arnold Color ตรงนี้ จากนั้นลอง Export ดู แล้วกลับมาที่ Maya ครับ Reload ที่หนึ่ง ลอง Render ใหม่ครับ โอเค อันนี้ยังไม่ออกนะครับ เราต้องไปใส่เฉดเหมือนเดิมนะครับ วิธีการใส่เฉดก็ไปที่ Shop Material นะครับ แล้วก็สร้าง สร้างตัว Standard Surface ขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็ User Color Data นะครับ เอ ไอ User Data Color แบบนี้นะครับ เอ ไอ User Data Color Attribute ใส่ Cd เข้าไป เอา Color นะครับ ต่อไปที่ Base Color แล้วลองเรียนดู โอเค ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวลองใส่ไฟก่อนครับ ว่ามาไหม Light Sky Dome แล้วก็ Visibility Camera เป็นศูนย์ครับ โอเค มาแล้ว ตอนนี้นะครับ สีของผมก็เข้ามาที่ตัว Arnold เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติว่าผมจะใส่ไปที่ Emission Color ด้วย แบบนี้ เราไปที่ Emission Color ผมปรับ Emission ขึ้นมานิดนึง ลอง render ดู อ่า ประมาณนี้ครับ เอ ผมน่าต้องใส่เฉดก่อนนะครับ ไปที่ เอ ไอ Stand In ครับ แล้วก็คลิกขวาที่ Shader ที่เราสร้างไว้ ก็ Assign Material ครับ ต้อง render ใหม่ อ่า ตอนนี้ Emission เราก็ออกแล้วนะครับ สำหรับเฉดนี้ ก็คือเอา Color เข้ามา แล้วก็ใส่เฉดนะครับ แล้วก็ render นะครับผม สมมติว่าผมใส่ Emission ไปสิบนะครับ มันก็จะคูณความสว่างขึ้น แบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นการทำงานนะครับของตัว ของตัว Color นะครับ ซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนสีเนี่ย เราก็แค่เอา เอาตัว เอ ไอ Standard เอ้ย เอาตัว เอ ไอ Color Data เนี่ยออกนะครับ เอาออกแบบนี้ ใน Maya เอาออกยังไงวะ โอเค ออกแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนสีได้เลย ถือว่าเป็นสีเขียว อ่า อะไรประมาณนี้ครับผม สำหรับการ Render สำหรับการ Export Particle นะครับ ประมาณนี้ โอเคครับ อีกนิดนึงนะครับ หากใครนะครับทำการ Rescale กลับนะครับ ของตัว Particle อาทิเช่น ตอนนี้ Object Merge ของผมใช่ไหมครับ อยู่ตรงนี้ ผมทำการ Invert นะครับ กลับไปที่ สเกล เดิมของ Maya ก็คือคูณเข้าไป หนึ่งร้อย เท่าใช่ไหมครับ คูณเข้าไป หนึ่งร้อย เท่า แบบนี้นะครับ แล้วเราจะ Export เลยนะครับ มันจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า P scale มันจะค่อนข้างเล็ก เดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเค กลับมาที่ Maya ครับ เราลอง reload ทีหนึ่ง แบบนี้ แล้วลอง render ดูครับ เห็นไหมฮะ ว่า P scale มันค่อนข้างเล็ก ฉะนั้นนะครับ วิธีการแก้ไขเนี่ย สมมุติว่าเราคูณเพิ่มเข้าไปนะครับ หนึ่งร้อย เท่า ให้เราทำการคูณ P scale ขึ้นไปด้วยครับ ผมจะสร้าง Wangle ครับ พิมพ์ at p scale คูณเท่ากับ ch f value นะครับ แบบนี้ สมมุติว่าผมคูณขึ้นไป หนึ่งร้อย เท่านะครับ ผมก็ต้องคูณ p scale ขึ้นไป หนึ่งร้อย เท่าด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นกด export ใหม่ โอเค กลับที่ Maya นะครับ โอเค กด reload ครับ อ่า หลังจากกด reload เนี่ย จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ p scale ของเราเนี่ยได้กลับมาเท่าเดิมแล้วนะครับ พูดง่ายๆครับ หลังจากเราทำ particle ครับผม ถ้าเราขยายมันเนี่ย สมมุติว่าเราขยายขึ้นไป สิบ เท่า ขึ้นไป ร้อย เท่าเนี่ย เราต้องคูณ p scale ตามขึ้นไปนะครับ เพื่อที่ว่าขนาด p scale ของเราเนี่ยจะได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ อย่างกรณีนี้ เราทำ particle มาใช่ไหมครับ แล้วเรา scale กลับไปที่ scale Maya คูณเข้าไป หนึ่งร้อย เท่า เราก็ต้องคูณขนาด particle ขึ้นไป หนึ่งร้อย เท่าเช่นกัน ครับผม